สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จิตวิทยาเบาๆ กับพวกเรา Morning and Night วันนี้เราจะขอนำทุกคนเนี่ยมาเข้าสู่การถอดรหัสภาษากายกันดีกว่าค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าภาษากายเนี่ยบอกอะไรเราได้มากมายหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้นะคะจะขอหยิบยกมาจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ เป็นเคล็ดลับการอ่านคนแบบมือโปรเลยค่ะ จากอดีตเจ้าหน้าที่ FBI ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายอย่างโจเนวาโรค่ะ ผู้เขียนหนังสือสุดคลาสสิกอย่าง What Everybody is Saying ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะไม่สอนให้เรารู้ว่าใครโกหก หรือว่าใครพูดจริงแค่จากการยิ้มค่ะ แต่มันจะสอนให้เราเนี่ยสังเกตลึกลงไปถึงสัญชาตญาณที่ร่างกายเนี่ยแอบส่งมาโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือสิ่งเหล่านี้เกิดจากสมองส่วนที่โบราณที่สุดของเราค่ะ หรือว่าสมองส่วนลิมบิกนั่นเอง คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเนี่ยดูเหมือนจะอ่านใจคนได้เก่ง หรือบางคนเนี่ยทำไมเรารู้สึกตะขิดตะขวงใจเหลือเกินกับคำพูดของใครบางคน ทั้งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันก็ช่างจะดูดีเหลือเกิน ซึ่งคำตอบพวกนี้นะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราได้ยินค่ะ แต่เป็นสิ่งที่เราได้เห็น และนี่ก็คือประเด็นสำคัญค่ะ ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ว่าร่างกายของเราสื่อสารอะไรบ้าง ทำไมภาษากายเนี่ยถึงเรียกได้ว่าเป็นภาษาที่ซื่อสัตย์ที่สุดค่ะ แล้วคุณสามารถเนี่ยจะเอาความรู้ที่ได้รับฟังในวันนี้เอาไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันลองดูนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดู ไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าลองเอาไปสังเกตคนรอบตัวดูนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มถอดรหัสภาษากายไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าภาษากายเนี่ยคือภาษาที่ซื่อสัตย์ที่สุด แล้วทำไมเขาถึงกล้าพูดแบบนี้ล่ะคะ คุณรู้ไหมคะว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ การใช้คำพูดที่มันสวยหรูโกหกหรือว่าบิดเบือนจากความเป็นจริงเนี่ย บางคนเนี่ยเขาฝึกจนแบบมีความเชี่ยวชาญหรือว่าความชำนาญเลยด้วยซ้ำ หรือแม้แต่การใช้หน้าตานะคะ เขาก็พยายามสามารถที่จะควบคุมแล้วก็แสดงออกได้ในระดับหนึ่งเลย เพื่อปกปิดความรู้สึกจริงๆที่อยู่ข้างในของเขา แต่คุณไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าคุณจะดูไม่ออก เพราะว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่คอยบอกเราค่ะ ก็คือร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะไม่สามารถเป็นไปตามที่เราต้องการปกปิดได้ค่ะ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าภาษากายของคนเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ถูกควบคุมโดยสมองส่วนที่คิดวิเคราะห์หรือว่าตัดสินใจค่ะ แต่ถูกขับเคลื่อนโดยสมองส่วนลิมบิก ให้เราลองคิดถึงสมองของเรานะคะ สมองส่วนลิมบิกเนี่ยจะเป็นสมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เกี่ยวข้องกับพวกอารมณ์ ความทรงจำ และที่สำคัญที่สุดคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดค่ะ มันจะทำงานโดยอัตโนมัติรวดเร็วแล้วก็ฉับพลันมากๆเลยค่ะ เมื่อเผชิญกับภัยที่คุกคามหรือว่าสิ่งที่มากระตุ้นนะคะ สมองส่วนนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยตอบสนองได้ทันทีโดยไม่ต้องมีการคิดเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอดได้จากภัยพิบัติภัยคุกคามต่างๆนะคะ จากสมัยก่อนเนี่ยเนาะมันมีภัยพิบัติมีภัยต่างๆจากสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำยังไงเราถึงจะมีชีวิตรอดได้ ซึ่งสมองส่วนนี้เขาจะออกแบบกลไกออกมาให้เรามีชีวิตรอดค่ะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาที่คุณตกใจอะไรบางอย่างเนี่ย คุณก็จะกระโดดถอยหลังใช่ไหมคะ หรือว่าหดตัว หรือเอามือมาปิดบังที่หน้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเองอย่างรวดเร็วโดยที่คุณไม่ต้องสั่งการใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่สมองสั่งการมา เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ใช่ไหมล่ะคะ มันก็คือการทำงานของสมองส่วนลิมบิกนี่แหละค่ะ ทุกการขยับตัวของเราไม่ได้เป็นแค่การเคลื่อนไหวธรรมดานะคะ แต่มันมีต้นกำเนิดจากสมองส่วนหนึ่งที่เรียกว่า Limbic System ค่ะ นี่คือสมองดั้งเดิมที่เกี่ยวข้องกับการเอาตัวรอดของมนุษย์นะคะ สมองส่วนนี้จะสั่งให้ร่างกายเราแข็งตัวหรือว่าสู้อัตโนมัตินะคะ ในสภาวะที่กดดันค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาเราไปสัมภาษณ์งานนะคะ เรารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย รู้สึกประหม่าใช่ไหมคะ แต่ปากก็ต้องพูดด้วยความมั่นใจว่าพร้อมค่ะ พร้อมที่จะเริ่มงานทันที แต่ขาของเราเนี่ยก็กระดิกไม่หยุดเลย มือเรามันก็เย็นเฉียบ ไหล่เราเนี่ยมันก็ห่อเกร็ง เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะที่จะให้เราสังเกต พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมภาษากายเนี่ยจึงมักจะเปิดเผยความรู้สึกแล้วก็ความคิดที่แท้จริงออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะมันคือปฏิกิริยาอัตโนมัติที่เรายากจะควบคุมมันค่ะ นั่นทำให้ภาษากายเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำความเข้าใจคนรอบข้างค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าใจคนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้งเนี่ยมันก็จะต้องมีการฝึกฝนค่ะ เราต้องมองให้เห็นค่ะถึงพวกภาษาพวกนี้ที่เขาไม่ได้แสดงออกมา ซึ่งการอ่านภาษากายพวกนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่การมองเห็นอย่างเดียว แต่มันคือต้องสังเกตด้วยค่ะ ต้องสังเกตอย่างละเอียด ผู้เขียนเขาเน้นย้ำเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มองแต่ไม่ได้สังเกต แล้วการสังเกตคืออะไรคะ มันก็คือการใส่ใจในรายละเอียด มองหาความผิดปกติจากสิ่งที่ควรจะเป็นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อคุณเห็นเพื่อนผิดปกติจากสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนร่าเริงค่ะ แต่วันหนึ่งอยู่ๆเขาก็มานั่งกอดอกแล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียด นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงที่คุณจะสังเกตเห็น มันเป็นสัญญาณบ่งบอกอย่างหนึ่งค่ะ หนึ่งในแนวคิดที่สำคัญที่สุดที่ผู้เขียนบอกไว้กันนะคะ ก็คือการสร้างพฤติกรรมพื้นฐานค่ะ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอ่านภาษากายของใครสักคนหนึ่ง คุณจะต้องรู้ว่าเขามีท่าทีแบบไหนหรือว่าสัญญาณบอกอะไร คำตอบคือคุณต้องรู้ก่อนว่าปกติแล้วคนคนนี้มีพฤติกรรมยังไงค่ะ สิ่งที่จะแนะนำนะคะก็คือให้เราเนี่ยสังเกตพฤติกรรมของคนคนนั้นค่ะ ในสภาพที่เขาผ่อนคลายแล้วก็สบายใจที่สุด อาจจะเป็นตอนที่เขากำลังพูดคุยถึงเรื่องที่ชอบ นั่งดื่มกาแฟสบายๆ หรือไม่ก็ตอนที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันค่ะ สังเกตดูว่าเขามักจะวางตัวหรือว่ารับมือยังไงค่ะ เท้าอยู่ตรงไหน สีหน้าเป็นยังไง เสียงพูดเป็นยังไง นี่คือที่เป็นปกติของเขาอะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มามองหาความเปลี่ยนแปลงค่ะ จาก baseline เพราะว่าคุณรู้ baseline อยู่แล้วเนี่ย คุณจะสามารถสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนคุณเนี่ยเป็นคนยิ้มแย้มในระหว่างที่คุณเล่าเรื่องราวบางอย่าง อยู่ๆเขาก็เลิกยิ้มแล้วก็ลูบคอตัวเอง นั่นเป็นสัญชาตญาณของความไม่สบายใจค่ะที่เกิดขึ้น ซึ่งการสังเกตต้องทำอย่างรอบด้านนะคะ ไม่ใช่แค่จ้องมองที่ใบหน้า แต่ต้องมองทั้งร่างกายค่ะ และนี่ค่ะก็คือเหตุผลว่าทำไมผู้เขียนถึงบอกว่าเท้าและขาคือส่วนที่ซื่อสัตย์ที่สุด เป็นไงคะ ฟังดูแล้วขัดกับความรู้สึกไหมคะ เราอาจจะเคยคิดว่าสีหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่บอกความรู้สึกได้ดีที่สุดใช่ไหมคะ แต่ไม่เลยค่ะ เพราะว่าผู้เขียนเนี่ยซึ่งผ่านการสอบปากคำจากผู้ก่อการร้ายมานับไม่ถ้วนเนี่ยกลับพบว่าเท้าและขาเป็นส่วนที่ยากจะควบคุมค่ะ และมักจะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนที่สุด ทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันคะ เพราะเท้าและขาเนี่ยเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการหนีภัยโดยตรงเลยค่ะ เวลาเรารู้สึกไม่ปลอดภัยหรืออยากจะไปจากสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่มันอึดอัด เท้าและขาของเราเนี่ยจะตอบสนองก่อนที่สมองส่วนเหตุผลจะทันได้ประมวลผลด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าเท้าเนี่ยเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการหนีภัยโดยตรงตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ เวลาที่เราไม่สบายใจร่างกายจะส่งสัญญาณไปที่เท้าก่อนค่ะ มาดูตัวอย่างพฤติกรรมของเท้าและขากันดีกว่านะคะ เท้าที่หันออกจากบทสนทนา แม้คนคนนั้นจะยังยืนอยู่ หรือว่าคุยกับคุณอยู่ แต่เท้าของเขาเนี่ยชี้ออกไปที่ประตูหรือว่าทางออก นั่นอาจกำลังบ่งบอกคุณว่าเขาต้องการที่จะยุติบทสนทนาแล้วก็จากไปค่ะ เท้าที่กระดิกหรือเต้นเบาๆ ถ้าคนคนนั้นกำลังมีความสุข ตื่นเต้น หรือรู้สึกดีกับบางสิ่ง เท้าของเขาอาจจะกระดิกหรือเต้นเป็นจังหวะเบาๆ การไขว้ขาที่แน่นหนา อาจบ่งบอกถึงความรู้สึกปิดกั้นหรือป้องกันตัวเองค่ะ การสั่นของเท้าหรือขา อาจบ่งบอกถึงความวิตกกังวล ความเครียด หรือความอดทนที่ใกล้จะหมดลงค่ะ ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณคุยกับใคร ลองสังเกตเท้าและขาของเขาดูนะคะ คุณอาจจะได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่าที่คุณคิดเลยล่ะค่ะ ในการอ่านภาษากายก็คือการแบ่งพฤติกรรมออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือสัญญาณของความสบายใจแล้วก็สัญญาณของความไม่สบายใจค่ะ นี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากนะคะ เพราะมันช่วยให้เราเนี่ยตีความภาษากายได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ตาม สถานการณ์นั้นนะคะ จะบอกคุณว่าคนคนนั้นรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ สัญญาณของความสบายใจนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยร่างกายค่ะ เช่นท่าทางเปิดเผย การหงายฝ่ามือขึ้นมาขณะพูดค่ะ แสดงถึงความซื่อสัตย์และก็ความจริงใจ การโน้มตัวไปข้างหน้า จะเกิดขึ้นเมื่อมีความสนใจและรู้สึกร่วมในบทสนทนาค่ะ ท่าทางผ่อนคลาย แขนขาเนี่ยไม่ได้ไขว้กันแน่นหนา หน้านี่ก็ผ่อนคลาย ไหล่ก็ไม่ห่อค่ะ การมองตาก็จะเป็นธรรมชาติ ไม่จ้องเขม็งหรือว่าไม่มีการหลบตาค่ะ การยิ้มอย่างจริงใจอะค่ะ สังเกตที่ดวงตานะคะ รอยยิ้มที่จริงใจเนี่ยจะทำให้เกิดรอยย่นเล็กๆที่หางตาค่ะ ที่เขาบอกกันว่ายิ้มจนตาหยีอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีเนี้ยเราลองมาดูที่สัญญาณของความไม่สบายใจกันดูดีกว่านะคะ ความไม่สบายใจเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายเนี่ยมันเกิดการปิดกั้นค่ะ หรือว่าพฤติกรรมการปลอบประโลมตัวเอง เช่นการกอดหรือการไขว้ขาอย่างแน่นหนา เป็นสัญญาณของการป้องกันตัวค่ะ ความไม่มั่นคงหรือความไม่เห็นด้วย การสัมผัสตัวเองเพื่อปลอบประโลมค่ะ นี่ก็เป็นพฤติกรรมที่สมองส่วนลิมบิกสั่งการให้ทำนะคะ เพื่อความผ่อนคลาย คลายเครียด หรือว่าวิตกกังวลอะไรประมาณนี้ค่ะ การลูบคอหรือจับสร้อยคอค่ะ อันนี้จะพบได้บ่อยในผู้หญิงที่รู้สึกกังวลหรือว่ากำลังโกหกอยู่นะคะ การลูบที่ต้นขาหรือว่าต้นแขนเนี่ยเพื่อเป็นการปลอบประโลมตัวเอง การขยี้ตาหรือถูหน้าผาก อาจบ่งบอกถึงความเครียด ความไม่เชื่อ หรือความไม่สบายใจได้ค่ะ การเล่นกับผมหรือเครานะคะ จะเป็นการระบายความกังวลค่ะ การถูมือเข้าหากันหรือการเกานะคะ อาจบ่งบอกถึงความเครียดหรือความกระวนกระวายใจ การหันร่างกายออกจากบุคคลหรือสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจค่ะ การปิดกั้นดวงตานะคะ เช่นการกระพริบตาถี่ๆ การหลีตา หรือแม้แต่การปิดตาลงชั่วคราวเนี่ยนะคะ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความไม่เชื่อ ความไม่เห็นด้วย เป็นความรู้สึกของความไม่พอใจอะค่ะ ไม่ต้องการเห็นสิ่งสิ่งนี้ หรือไม่พอใจในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งผู้เขียนเขาได้ย้ำว่าเมื่อคุณเห็นสัญญาณของความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือสัญญาณเตือนเนี่ยให้คุณสังเกตให้ดี หรืออาจจะต้องปรับกลยุทธ์ในการสื่อสารของคุณค่ะ แต่หนึ่งในข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำนะคะ เวลาอ่านภาษากายเนี่ย ก็คือการตีความจากสัญญาณเพียงอย่างเดียวค่ะ ซึ่งผู้เขียนก็เตือนมาอีกนะคะ ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างมาก เขาแนะนำให้เรามองหากลุ่มของพฤติกรรมค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้ามีคนคนหนึ่งกอดอก คุณอาจกำลังคิดว่าเขาป้องกันตัวหรือว่าไม่พอใจนะคะ แต่ถ้าเขาแค่กอดอกในห้องที่มันหนาวเย็นนะคะ นั่นอาจจะเป็นเพราะแค่เขาหนาวก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเขากอดอกหันตัวออกจากคุณ ขมวดคิ้ว แล้วก็เริ่มลูบคอไปด้วย นี่แหละค่ะ คือกลุ่มพฤติกรรมที่สอดคล้องกัน และบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเขากำลังรู้สึกไม่สบายใจ หรือมีบางอย่างผิดปกติ การมองหากลุ่มพฤติกรรมทำให้เราเนี่ยตีความภาษากายของเราแม่นยำ และก็น่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกภาษากายของส่วนต่างๆของร่างกายกันบ้างนะคะ ในส่วนของลำตัวนะคะ ลำตัวเป็นส่วนที่บอกทิศทางของความสนใจและก็ความสัมพันธ์ได้ดีค่ะ การหันหน้าเข้าหาบ่งบอกถึงการมีส่วนร่วม ความสนใจหรือความรู้สึกเป็นมิตรค่ะ การหันหน้าออกเนี่ยบ่งบอกถึงการต้องการหลีกหนี ความไม่พอใจหรือความไม่สบายใจค่ะ การโน้มตัวไปข้างหน้าเมื่อสนใจแล้วก็ ตั้งใจฟังค่ะ การเอนตัวพิงพนักนะคะ อาจบ่งบอกถึงความสบายใจ ความผ่อนคลาย หรือความเบื่อหน่ายในบางกรณีก็ได้ค่ะ มาถึงในส่วนของแขนนะคะ การกอดอกเนี่ยคือสัญญาณคลาสสิกของการป้องกันตัวเลยค่ะ ความไม่มั่นใจหรือความไม่เห็นด้วย การวางแขนข้างๆนะคะ วางไปที่ข้างลำตัวหรือกางออกเล็กน้อยเนี่ยนะคะ เป็นสัญญาณของความสบายใจแล้วก็การเปิดเผยค่ะ การใช้มือเท้าเอวนะคะ อาจบ่งบอกถึงความมั่นใจหรือความท้าทายในบางกรณีก็ได้ค่ะ มือแล้วก็นิ้วนะคะ มือเนี่ยเป็นส่วนที่สื่อสารได้เยอะเลยค่ะ เพราะเราใช้มือในการสัมผัสแล้วก็ควบคุมสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ มือที่แสดงออกถึงความเปิดเผยเนี่ยนะคะ ก็คือฝ่ามือที่หงายขึ้นค่ะ บ่งบอกถึงความซื่อสัตย์ ความจริงใจและความเต็มใจที่จะสื่อสารค่ะ มือที่กำแน่นที่วางอยู่ใต้โต๊ะนะคะ อาจบ่งบอกถึงความเครียด ความวิตกกังวล หรือการซ่อนบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ การเล่นกับสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นปากกาหรือแหวนนะคะ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่ปลอบประโลมตัวเองเมื่อรู้สึกเครียดค่ะ การถูนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เป็นสัญญาณของการผ่อนคลายความเครียดที่พบได้บ่อยเลยค่ะ มาถึงส่วนของใบหน้านะคะ แม้จะเป็นส่วนที่คนเนี่ยพยายามจะควบคุมได้มากที่สุดนะคะ แต่ก็ยังมีสัญญาณที่หลุดออกมาได้บางอย่างค่ะ เช่นการเม้มปากแน่นๆค่ะ มักบ่งบอกถึงความเครียด ความไม่พอใจ หรือการพยายามเก็บความลับค่ะ การขมวดคิ้วเนี่ยนะคะ บ่งบอกถึงความสับสน ความไม่พอใจ หรือความเป็นกังวลค่ะ การหลีตานะคะ อาจบ่งบอกถึงความไม่เชื่อ หรือการพยายามประเมินสถานการณ์ค่ะ การกัดริมฝีปากนะคะ เป็นการปลอบประโลมตนเองเมื่อรู้สึกกังวลค่ะ คอค่ะ การสัมผัสบริเวณลำคอหรือว่าปกเสื้อนะคะ โดยเฉพาะในผู้ชาย การดึงปกคอเสื้อให้หลวมหรือในผู้หญิงอะนะคะ การสัมผัสสร้อยคอหรือบริเวณคอก็เป็นพฤติกรรมการปลอบประโลมตัวเองเช่นกันค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกเครียดกังวลหรือไม่สบายใจ การกระพริบตาถี่ๆอาจบ่งบอกถึงความกังวล ความเครียด หรือความพยายามที่จะประมวลผลข้อมูลที่ยากค่ะ หรือการหลับตาหรือการปิดตาลงชั่วขณะนะคะ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความไม่เชื่อค่ะ ความไม่เห็นด้วย หรือการที่ไม่ต้องการเห็นหรือไม่พอใจในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้านี้นะคะ เราได้เรียนรู้สัญญาณภาษากายคร่าวๆเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะคะ แต่ทีนี้คำถามก็คือเราจะเอาความรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงใช่ไหมคะ ในการทำงานค่ะ คุณสามารถใช้ภาษากายเนี่ยเพื่อประเมินความสนใจของคู่สนทนา ถ้าลูกค้าเนี่ยเริ่มหันหน้าตัวออกไปและ หรือเท้าเนี่ยชี้ไปที่ประตู ก็อาจถึงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องปรับกลยุทธ์การนำเสนอหรือว่ายุติการประชุมลงนะคะ การสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ สร้างความน่าเชื่อถือ ใช้ภาษากายที่เปิดเผย เช่น หงายฝ่ามือ โน้มตัวเข้าหาเล็กน้อย แสดงความสนใจด้วยการมองตาอย่างเหมาะสมค่ะ รับรู้ความเครียดของเพื่อนร่วมงาน ถ้าเห็นเพื่อนร่วมงานมีท่าทีไม่สบายใจนะคะ เช่น กอดอกหรือลูบคอนะคะ อาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาหรือรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ คุณอาจจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษาก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ส่วนตัวค่ะ เข้าใจความรู้สึกของคนรัก หรือว่าคนในครอบครัวค่ะ บางครั้งคำพูดเนี่ยอาจจะมีไม่ตรงกับใจตัวเองนะคะ แต่ภาษากายเนี่ยก็จะมักแสดงความรู้สึกที่แท้จริงค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าคุณรู้ภาษากายอ่ะ คุณก็จะเข้าใจสิ่งที่เขาสื่อสารได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หรือจะนำไปสังเกตสถานการณ์รอบตัวก็ได้นะคะ ในที่สาธารณะเนี่ยคุณอาจสังเกตภาษากายของคนรอบข้าง เพื่อประเมินความปลอดภัยก็ได้ค่ะ หรือความน่าเชื่อถือของคนแปลกหน้าค่ะ และสำหรับเรื่องที่หลายคนสนใจก็คือการจับโกหกค่ะ ผู้เขียนไม่ได้บอกว่าคุณจะสามารถจับโกหกได้ 100% จากภาษากายเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะการโกหกเนี่ยมันเป็นเรื่องของความซับซ้อนค่ะ แต่เขาให้หลักการที่สำคัญก็คือสัญญาณของการโกหกมักจะมาพร้อมกับสัญญาณของความไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้นค่ะ ก็ลองเอาไปสังเกตกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนคนนึงพูดว่าฉันโอเค แต่ว่ากอดอกก้มหน้าหลบตาหรือว่าเท้าเนี่ยหันออกจากเรา กลุ่มสัญญาณนี้ชี้ชัดเลยว่าค่ะว่าเขาไม่โอเค เรามาสรุปกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง 1 ก็คือภาษากายเนี่ยก็คือภาษาที่ซื่อสัตย์ที่สุด แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสมองส่วนลิมบิกที่ทำงานอัตโนมัติค่ะ 2 เนี่ยความสำคัญของการสังเกตอย่างละเอียดและก็การสร้างพฤติกรรมพื้นฐานของบุคคลค่ะ 3 เท้าและขาคือส่วนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของร่างกาย และมักแสดงปฏิกิริยาก่อนส่วนอื่นๆค่ะ 4 นะคะ สัญญาณของความสบายใจคือการเปิดเผยร่างกาย แล้วความไม่สบายใจก็คือการปิดกั้นหรือการปลอบประโลมตัวเองค่ะ 5 การอ่านภาษากายต้องดูเป็นกลุ่มพฤติกรรมค่ะ ไม่ใช่เพียงสัญญาณเดียว แล้วก็ 6 นะคะ เราได้เรียนรู้สัญญาณภาษากายส่วนต่างๆของร่างกายไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำตัว แขน มือ สีหน้า ไปจนถึงดวงตานะคะ เราหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าเขารู้สึกยังไงผ่านภาษากายอ่ะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยปรับการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นค่ะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นด้วย แล้วก็รับรู้สถานการณ์รอบตัวเองอะค่ะ ว่ามันจะมีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะคะ จำไว้นะคะว่าร่างกายไม่เคยโกหก มันเป็นเพียงแค่พูดภาษาที่ต่างออกไปค่ะ แล้วก็หน้าที่ของเราก็คือการเรียนรู้ที่จะฟังภาษานั้นค่ะ ภาษากายไม่เคยโกหก มันพูดเสมอ แม้ปากจะเงียบค่ะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ เราได้อะไรดีๆจากวิดีโอนี้ ฝากคุณช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคุณมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างวิดีโอนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ